สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanida Suthawee รหัสประจำการศึกษา 63121020113 สาขาภาษาอังกฤษคราวนี้นะคะ จะมานำเสนอบทที่ 11 ปัญหาและแนวโน้มในการพัฒนาหลักสูตรค่ะ ค่ะ ระบบในการพัฒนาหลักสูตรนะคะ เป็นแผนแบบที่เป็นแนวทางสำหรับการจัดการศึกษาจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เกิดการเรียนรู้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ในการพัฒนาหลักสูตรนั้น มีอยู่หลายรูปแบบค่ะ แต่ละรูปแบบนะคะ สรุปได้เป็นระบบของการพัฒนาได้ดังนี้ค่ะ 1นะคะ เป็นระบบการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานค่ะ ระบบนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องและจำเป็นในการนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรค่ะ ซึ่งจะต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านทั้งระบบสังคม ปรัชญาการศึกษา จิตวิทยาการศึกษา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และธรรมชาติความรู้ ข้อมูลพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่ระบุทิศทางและจุดมุ่งหมายของหลักสูตรค่ะ ต่อไปนะคะคือ 2 ค่ะ ระบบร่างหรือออกแบบหลักสูตรค่ะ ระบบนี้นะคะ จัดทำหรือออกแบบหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการและข้อมูลพื้นฐานที่ได้วิเคราะห์ไว้โดยการออกแบบจะต้องกำหนดองค์ประกอบของหลักสูตรคือ 1. การกำหนดจุดหมายของหลักสูตร 2. การกำหนดรูปแบบของโครงสร้างของหลักสูตร 3. การกำหนดจุดประสงค์ 4. การคัดเลือกเนื้อหาวิชา 5. การกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ 6. การกำหนดประสบการณ์เรียนรู้ 7. การกำหนดกิจกรรมการเรียนการสอน และ 8 นะคะ คือการกำหนดวิธีการประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ 3 ค่ะ ก็คือระบบการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ ซึ่งการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การเตรียมบุคลากร การเตรียมเอกสารการของหลักสูตร การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การเตรียมสื่อการเรียนการสอน และสิ่งสำคัญในการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ คือการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมสนับสนุนการนิเทศติดตามการบริหารการจัดการหลักสูตร เพื่อให้นำหลักสูตรไปใช้นั้นประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงค่ะ 4 นะคะ คือระบบการประเมินหลักสูตรค่ะ ระบบการประเมินหลักสูตรนะคะ มีขั้นตอนที่ดำเนินการต่อจากระบบการใช้หลักสูตรค่ะ แต่ระบบประเมินนะคะ จะต้องมีการประเมินในทุกระบบของหลักสูตรค่ะ ทั้งระบบวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ระบบร่าง หรือออกแบบหลักสูตรค่ะ ระบบการนำหลักสูตรไปใช้นะคะ รวมทั้งระบบการประเมินด้วยว่ามีข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรค่ะ ค่ะ ปัญหาในการพัฒนาหลักสูตรนะคะ การพัฒนาหลักสูตรนะคะ ก็ตามกระบวนการดังกล่าวนะคะ อาจเกิดขึ้นในหลายลักษณะที่ผู้เขียนไว้นะคะ ก็จะวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในการพัฒนาหลักสูตรได้ 4 ลักษณะคือ 1. ปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตร ปัญหาเกี่ยวกับผู้พัฒนาหลักสูตร 2 ปัญหาเกี่ยวกับเอกสารหลักสูตร 3 เอกสารและประกอบค่ะ 3 คือปัญหาในการประเมินหลักสูตรและนำเสนอ 4 ค่ะ คือปัญหาของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ปัญหาแรกนะคะก็คือปัญหาเกี่ยวกับการ ผู้พัฒนาหลักสูตรก็จะมีการขาดความรู้สำคัญในการพัฒนาหลักสูตร 2 การขาดความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตร 3 ขาดความร่วมมือของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง 4 ขาดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของผู้ใช้หลักสูตร 5 ผู้พัฒนาหลักสูตรขาดความมั่นใจ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปัญหาการนำหลักสูตรไปใช้ค่ะ 1 นะคะ ขาด ข้อมูลความรู้ความเข้าใจค่ะ 2 ขาดแคลนสื่ออุปกรณ์ 3 ขาดบุคลากรที่อำนวยความสะดวก 4 ขาดบุคลากรที่นำหลักสูตรไปใช้ค่ะ และต่อไปนะคะคือปัญหาเกี่ยวกับการเอกสารหลักสูตรค่ะ 1 นะคะก็เช่นการขาดความเชื่อมโยงค่ะ 2 การกำหนดสาระมากเกินไป 3 ขาดความชัดเจน 4 ความไม่เพียงพอของเอกสารค่ะ แล้วก็ 5 นะคะ ความไม่เป็นปรนัยของหลักสูตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะคือแนวโน้มหลักสูตรค่ะ ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ก็จะมีทักษะการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ทักษะค่ะ 1 เลยก็คือทักษะด้านการเรียนรู้และ นวัตกรรมค่ะ 2 คือทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีค่ะ 3 ก็คือทักษะด้านชีวิตและอาชีพค่ะ ต่อไปนะคะคือคุณลักษณะที่สำคัญของคุณครูค่ะ ก็จะมี Content Computer Constructionist Connectivity Caring Collaboration Communication and Creativity ค่ะ ต่อไปคือคุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีความรับผิดชอบ ในการเรียนรู้ ทักษะด้านการคิด ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทักษะในการสืบเสาะหาข้อมูลเพิ่มเติม การกระตือรือร้น การมีพื้นฐานด้านไอที ทักษะการใช้ภาษาสากล และให้ความสนใจในวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ค่ะ สมรรถนะนะคะ ก็องค์ประกอบของหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะมีความรู้ทักษะคุณลักษณะ การประยุกต์ใช้ การกระทำงานและสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีผลสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะคือองค์ประกอบสำคัญของหลักสูตร ฐานสมรรถนะนะคะ ก็จะมีสมรรถนะหลัก และก็สมรรถนะเฉพาะค่ะ ต่อไปคือหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ ก็จะมีการจัดการเรียนการสอน อนุสมรรถนะ การวัดและประเมินผล มันก็จะมีการออกแบบหลักสูตรนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ